สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดใต้พิษณุโลกค่ะ เป็นที่ยอดฮิตที่ชาวพิษณุโลกมาจับจ่ายใช้สอยกันตอนเช้าค่ะ เริ่มแรกเราก็มาจอดรถกันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ เราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลย
วันนี้นะคะเราเดินเข้าทางด้านศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะโซนด้านนอกจะมีเป็นอาหารแห้งและอาหารที่สำเร็จรูปนะคะ ตลาดที่นี่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งค่ะ คือพ่อค้าแม่ขายจะนำของมาวางขายบนพื้นค่ะ และที่นี่นะคะจะมีอาหารเก่าแก่ที่หายากหลายอย่างค่ะ ส่วนทางด้านในอาคารนะคะ จะมีเป็นพวกอาหารสดและร้านอาหารให้นั่งทานได้ค่ะ เช่นก๋วยจั๊บค่ะ และจะมีโซนเสื้อผ้าเล็กน้อยค่ะ ประวัติคร่าวๆของตลาดใต้นะคะ ประวัติกล่าวไว้ว่าค่ะตั้งแต่รัชกาลที่3นะคะ เมืองพิษณุโลกมีเรือนแพที่ใช้ประกอบกิจการค้าขายด้านทางน้ำค่ะทำให้ย่านนี้คึกคักและมีคนเข้ามาค้าขายจำนวนมากค่ะ ส่วนในนั้นคือคนจีนเข้ามาค้าขายและตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้ค่ะทำให้ตลาดใต้นะคะมีชุมชนของชาวจีนอาศัยอยู่จำนวนไม่น้อยเลยค่ะทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆของชาวจีนไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารหรือด้านศาสนา เช่นการสร้างศาลเจ้าในเมืองพิษณุโลกค่ะ ต่อไปจะเป็นบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อปี 2500 นะคะ
เป็นตลาดดั้งเดิมนะหมายถึงว่ามันต้นเพลิง
ที่โลกยานยนต์แถวสำเพ็ง
หน้าตรงข้ามพิโลกยานยนต์เก่าเดี๋ยวนี้เป็นขายพวกขายเสื้อผ้าสำเพ็งอ่ะไอ้ที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าไอ้ตรงนั้นน่ะดั้งเดิมจุดต้นเพลิงที่นั่น
ต้นเพลิงมาจากตรงนู้น แล้วพอเพลิงก็เริ่มลามมาแถวนี้ แถวนี้ก็เป็นบ้านไม้หมดเลยใช่ไหม
มันก็ แถวนี้มันเป็นไม้บ้านไม้หมด
มันก็เลยลามทั่วเลยใช่ไหม
เข้าใจไหม บ้านไม้แถวนี้บ้านไม้หมดมันก็ลามไหม้มันรู้สึกจะประมาณ 8-9 โมงเช้าเนี่ย9 โมงเช้าก็ไล่ไหม้แถวนี้บริเวณที่สร้างตึกอาคารนี่นะโดนไหม้หมดนี่ก็หมดไหม้หมดตลาดนี่ไหม้หมดมีศาลเจ้าไม่โดนไหม้มีไปอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าใจไหมมันจะโดนหมดฝั่งนู้นไม่โดน
ขึ้นไป
แล้วรู้สึกโรงแรมเมเซียจะโชคดีไม่โดน
เอเชีย
แล้วไอ้ที่สร้างใหม่นี่หมายถึงว่าหน้าสถานีรถไฟจนอมรินทร์โรงแรมอมรินทร์เข้าใจไหมแถวนี้เนี่ยโดนหมดไหม้ทั้งหมด
แล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าเหตุการณ์มันจะสงบกว่า
ก็ถึงเย็นเนี่ย
โอ้
มันไหม้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเมื่อก่อนนี่รถดับเพลิงมันมีแค่2-3 คันมันก็เลยไม่สามารถดับมันก็ไหม้ตั้งแต่เช้ายันเย็นไหม้ ลุกลามไปทั่วตรงนี้ไหม้ตรงนี้ไหม้คุณก็ไม่สามารถจะดับเพลิงได้
จากเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วค่ะ มันเป็นยังไงคะตลาด
เขาก็ ให้สร้างเป็นแผงลอย คุณก็ต้องแผงลอยเขาจะไม่ใช่แบบนี้ ก็สร้างต่างคนต่างสร้างให้คุณชัยดิตรงนี้ก็สร้างแผงลอย คล้ายๆก็ ปลูกเหมือนกับเป็นเพิงขึ้นมา
มาไว้ก่อน
มีหลังคา มีกั้นสังกะสีกั้นประตู ให้อยู่ชั่วคราวไว้ก่อน อยู่ชั่วคราวเสร็จแล้วก็ หลังจากเรียบร้อยเขาก็ให้ก่อสร้างตึกค่อยๆมาที่ใครที่มันวัดจองก็เริ่มก่อสร้างตึก
แล้วกว่าจะกลับมาเป็นสภาพนี้ก็คือใช้เวลาประมาณกี่ปีคะกว่าจะกลับมาแบบเป็นตึกได้เหมือนเดิมใช้เวลาประมาณกี่ปีคะนานไหม2
นะ มันก็เริ่มก่อสร้างตึกแถวขึ้นมา แบบคล้ายๆว่า คือว่าแล้วแต่ที่ดินของใครอย่างที่ดินนี่พัสดุหรือที่ดินทรัพย์สินเขาก็สร้างที่ดินส่วนตัวก็สร้างกัน ของใครของมันก็สร้างกันนี่ของเราเป็นที่ส่วนตัวก็สร้างกันต่างหาก
อันนี้เจ้าแม่ทับทิม อันนี้เจ้าแม่สวรรค์ เอ่ยชื่อนามสกุลเรา แล้วก็บอกท่านว่าเราปรารถนาสิ่งใด หากมีสิ่งติดขัดเรื่องการงานการเงิน จะถวายกระจก กระจกก็จะหันไป ตามที่ทิศเขาติดขัดนะ ถ้าคนไหนติดขัดด้านนี้ ทางบ้านด้านนี้ ทางที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย หากสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ มาตรงนี้ อันนี้อากงอาม่า อากงอาม่า อันนี้จีแต่เอียะนะ
ใจเย็นนะคะ
เจ้าพ่อกวนอู เจ้าพ่อกวนอูองค์นี้ ความซื่อสัตย์ความยุติธรรมของเจ้าพ่อกวนอู น้ำมันตรงนี้ เติมน้ำมัน อันนี้คือ รูปปั้นของเจ้าแม่ทับทิมนะ รูปจำลองเขาเมื่อก่อนเนี่ย จะตามหมายเลข2เลข3นะคะ หมายเลขสีฟ้า แต่3ดอกหมดทุกอัน ทุกกระถาง อย่างเช่นโคมที่เห็นเยอะๆนี่ เราจะ ห้อยไว้1ปี ถึงปีแล้วก็จะเอาลงไปข้างล่างนู้น
สำหรับคนที่มาด้าน
บูชาโคมปีชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีชงก็จะถวายโคม1คู่ อันนี้โคมใหม่ทั้งสิ้น เราก็เก่าแล้วเราก็จะเอาลงไปตามตลาดแบบนั้น อันนี้เป็นปราสาทเงินปราสาททองนะคะ แล้วไอ้นี่ก๊กลกซิ่ว 3องค์นี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภวาสนาของเรา 3องค์นี้ อันนี้ด้านครอบครัวอันนี้การงานการเงินนะอันนี้สุขภาพ ใหญ่ๆเป็นเหมือนกึ่ง แต่ไฟไหม้หมดเลยตลาดเนี้ยไหม้หมดเลยแต่อ้อมตลาดไปนะ อันนี้ไม่ไหม้ขนลุกเนี่ย
มีที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมไม่ไหม้ แต่รอบ
ที่นี่หมดเลยไม่ไหม้แล้วคนที่เขาไฟไหม้เขามาอยู่ในนี้หมดเลย
รอบ
มาอยู่กินอยู่ในนี้เลยแบบอยู่กินแบบเหมือนมาอาศัย ท่านอยู่ก่อน
อืม
ให้ หายไปแล้วก็เข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยเป็นพันๆคน อยู่ในศาล ป้าก็ไม่เขาก็บอกว่าตลาดเนี้ยไฟไหม้หมดเลยรอบอ้อมไปนู้นน่ะอ้อมไปข้างหลังอ้อมไปหมดเลยทั่วตลาดเลย แล้วก็มีเจ้าแม่นี่รอดแต่ปีนี้จะมีลุยไฟนะ
อืม
เจ้าแม่ลุยไฟพาเจ้าแม่ใช่
ที่ศาลนี้เหรอ
หน้าศาล
จาก จากตรงนี้
ใช่
ประมาณวันที่เท่าไหร่อะ
ประมาณวันที่เท่าไหร่ยังบอกไม่ได้แต่เดือนพฤศจิกายน
โอ้สิ้นปี
ปีนี้ ประมาณปีนี้
เหมือนว่าถ้าเราอุ้มเจ้าแม่ทับทิมพวก
ใช่
คนผู้คนที่มีอำนาจถ้าอุ้มเจ้าแม่ทับทิมลุยไฟถ้าสมมติเขาไม่ซื่อสัตย์ไม่อะไรก็คือไฟจะไหม้เขา
ไฟจะไหม้เขา ตีนพองมือพองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะประมาณนั้นน่ะถ้าเราอุ้มเขา
ถ้าเราอุ้มเขาอยู่ถ้าเราเป็นคนดียังไงเขาก็ปกป้องใช่ไหม
เราลุยไฟไปใช่ไหมแล้วมันมีอยู่ในนี้ถ้าใครเป็นอะไรถ้าสมมติว่าโกงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะไม่ซื่อสัตย์อ่ะมันก็
อืม
อืม
จะพองตีนพองอะไรอย่างเงี้ย ตีนพองมือพองแต่เขาผ่านไปได้ก็แสดงว่าเขาคนนั้นซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ปักเลย แล้วก็จุดธูปต่อธูปสามารถต่อที่เทียนเราได้
จุดหมดกรรมนี้เลยใช่ไหมคะ
หมดเลยค่ะ22 ดอก บอกไปนั่งบอกสีแดง